ราชครู เมื่อยามที่เห็นหน้าศิษย์มังตรา ทำไมราชครูต้องตกใจขนาดนั้นด้วย
จะไม่ให้ครูตกใจได้อย่างไรล่ะพุทธเจ้าค่ะ นับตั้งแต่วันที่ศิษย์จากไปวันแรก ก็มีราชบุตรมังตรา มาเยี่ยมเยือนครูถึงสำนักดาบ เป็นคนแรกเลยครูก็รู้สึกดีใจตื้นตัน ยังพูดไม่ถูกเลยพุทธเจ้าค่ะ
ราชครู ศิษย์ต้องขอโทษราชครูด้วย ที่ศิษย์มา ศิษย์มีธุระสำคัญ ที่จะมารบกวนราชครู ราชครูรู้ไหม ศิษย์ทุกคนร่ำลากันครั้งนั้น สัญญาดาบเอาไว้ว่าจะไม่คิดคดทรยศต่อกัน แต่มาวันนี้ ไอ้มังคยอ มันกลายเป็นไอ้เพื่อนทรยศไปแล้ว มันฉุดตัวคู่มั่นศิษย์มา ศิษย์เจอมัน ศิษย์ขอมันคืนแต่มันกลับไม่ให้ เลยเกิดการต่อสู้กัน แต่มันสู้ศิษย์ไม่ได้ มันหนีมา แต่ศิษย์เชื่อว่าคนอย่างมันจะไปไหนไม่ได้ มันน่าจะมาที่นี่ ศิษย์เลยมาที่นี่ ศิษย์อยากจะถามราชครูว่า ไอ้มังคยอ พาพัทยามาที่นี่หรือไม่ครับครู
มังคโย ยังไม่เคยมาที่นี่เลยพุทธเจ้าค่ะ
เอ๊ะ มันไม่ได้มาที่นี่แล้วมันจะไปที่ไหน ไม่เป็นไร ราชครู ศิษย์เคารพรักราชครูเปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง ในเมื่อราชครูบอกว่ามันไม่มา ก็คือมันไม่มา ถ้าอย่างนั้นศิษย์มังตรากราบลาครับราชครู
ครูส่งเสด็จด้วยพุทธเจ้าค่ะ
และแล้วพระองค์ต้องหยุดยั้งการเดินทาง มองเห็นหยดเลือดที่ตกอยู่กับพื้น เริ่มมีความสงสัย
ครู ไอ้มังคยอ พาพัทยามาที่นี่หรือไม่
มังคโยไม่เคยมาที่นี่นะพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ามันไม่ได้มาที่นี่ แล้วนี่เรื่องใคร
โอ้ คงจะเป็นเลือดไก่ เมื่อเช้ากันที่มาลูกสาว มันอยากกินแกงเขียวหวานก็หม่อมฉันก็เลยใช้เด็กๆไปซื้อไก่มาทำหากพระองค์ท่าน ไม่ชอบกลิ่นคาวเลือดของไก่เดี๋ยวกระหม่อมฉันจะให้เด็กๆมาทำความสะอาดให้รอสักครู่นะพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง ครู เลือดนั่น มันจะเป็นเลือดอะไรไม่ได้ มันต้องเป็นเลือดของไอ้มังคยอ เพราะไอ้มังคยอ ต้องเรียกคมดาบของข้ามังกามา ครูทำอะไรอยู่อ่ะ ครูปกป้องมันเหรอ ครูคิดว่าครูโกหกแบบนี้แล้วเรื่องมันจะจบเหรอครู ครูรู้ไหม ครูทำแบบนี้ มันเหมือนว่าครูรักมัน แล้วไม่ได้รักศิษย์เลย ครูกำลังรักศิษย์ลำเอียงอย่างนั้นเหรอ ที่ศิษย์มาที่นี่ ศิษย์ไม่ได้ต้องการจะมาฆ่าใคร แค่มาขอคู่มันกลับไป แต่ถ้าครูรักมัน ไม่รักข้า ข้าผมสัญญาเลย ข้าจะไม่กลับมาเหยียบสำนักนี้อีก ขอเพียงบอกข้ามา ว่าคู่มั่นข้าอยู่ไหน อย่าทำให้ข้าต้องกลายเป็นศิษย์เนรคุณเลยครู บอกมา ไอ้มังคยอ พาไปทยาไปอยู่ที่ไหน
มังคโย ไม่เคยมาที่นี่พุทธเจ้าค่ะ
กูถามว่าไอ้มังคยอ พาเพตยาไปอยู่ที่ไหน
มังคโยไม่เคยมาที่นี่
มึงโกหกไอ้ครู
สร้างความโกรธ
มึงเป็นครูคนได้ยังไงวะ
ราชบุตรถึงกับตบหน้าครู
สิทธินา ดาบระนำ
มึงรักมันมากกว่ากูเลยไอ้ครู
ด้วยถ้อยคำหยาบคาย เสียดายวิชา ที่ครูให้ ลูกศิษย์ หัวใจ ไม่เที่ยง ถ้าเห็น ว่าครูไร้ค่า ก็เชิญจะพา ดูใจ
มึงท้าใคร
ครูนั้นคือผู้ให้ แล้วครูจะไม่ บ่ายเบี่ยง ถ้าเห็นกูหมดความหมาย ก็ฆ่า ให้ตายคาเตียง
มึงยอมตายเพราะมันเลยเหรอไอ้ครู
มังคโย เจ้าทำแบบนี้ทำไม
เมื่อมองเห็น รอยเลือดเหมือนใครมาเชือดหัวใจ
กลับไปเถอะลูก
ครูโกหก สิทธิ์ทำไมมึงมีหัวใจ ไม่เที่ยง
มังตรา
มึงรักไอ้ มังคยอแล้วมาหลอกล่อมารยามึงมาโกหกมังตรามาพูดจา บายเบียงครูเห็นผมเป็นคนอื่น แค้นจนยืนกัดฟันยืนอึดอด กดดัน จะขอ ฟันสักเลียง เพราะมึงโกหกหน้าไม่อาย มึงมีหัวใจลำเอียง
มังตรา
ไม่บอก
มังตรา
ไม่บอก
ชีวิต กันที่มาลูกสาวคุณครูออกมา
กันที่มา จะออกมาทำไม
พี่เป็นบ้าหรือยังไงเนี่ย
กลับเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป
พี่จะทำอะไร พ่อฉันเป็นครูของพี่นะ ที่พี่จะฆ่าพ่อฉันได้ลงคอ พี่ไม่กลัวบาปกรรมหรือยังไง
บาปกรรมเนี่ยข้ากลัวอยู่แล้ว
พ่อไม่เป็นไร
มีคุณต้องทดแทน
พ่อ
มีแค้นต้องชำระ
กลับเข้าบ้าน
แต่ครูอย่างมัน ปกป้องคนผิดทั้งๆที่มันรู้อยู่เต็มอกว่าไอ้มังคยอ พาภรรยาคู่มั่นข้าไปอยู่ไหน
ไป
แต่มันกลับไม่บอกเจ้าถอยไปจะตัดหัวมัน
ฉันรู้ ฉันฉันรู้จ้ะ
กันที่มา
กันที่มา
จะบอกพระองค์ท่านไม่ได้
กันที่มาเจ้ารู้เหรอ
มึงบอกพระองค์ท่านไม่ได้
เจ้ารู้เหรอเจ้าฟังข้าแล้วบอกข้ามา
มึงห้ามบอกนะ
ถ้าฉันบอกพี่ไปแล้ว
ไม่
พี่จะไม่ฆ่าพ่อฉันใช่ไหม
พ่อไม่เป็นไร
ได้ ข้าจะไม่ฆ่ามันแต่บอกข้ามา
บอกไม่ได้
ฟังข้าแล้วบอกข้ามันอยู่ไหน
มึงห้ามบอก
พี่มังคโย
ไม่
กับแพสยา
อยู่ที่ไหน
ไม่
อยู่กระท่อมท้ายสวนจ้ะพี่
ฮะ
กระท่อมท้ายสวน ดี ขอบใจ
ป้าบาท ป้าบาท ป้าบาท